สวัสดีครับ แฟนๆ สิงห์เอกมัยไทยลีกที่น่ารักทุกท่านครับ เจอกันทุกวันครับกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยลีก 1 ไทยลีก 2 ไทยลีก 3 และฟุตบอลทีมชาติไทย ก่อนอื่นเลยครับ เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ และฝากแฟนเพจสิงห์เอกมัยไทยลีกด้วยครับ และช่อง YouTube สิงห์เอกมัยไทยลีกฝากไว้ด้วยครับ เรามาเริ่มต้นที่ข่าวอัปเดตการซื้อขายกันก่อนเลยครับ ตราด FC ครับคว้าตัวทศพรศรีเรืองครับกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งครับเป็นรอบที่ 3 ครับหลังเจ้าตัวหมดสัญญากับราชบุรีมิตรผล FC ครับและมาที่ราชบุรีมิตรผล FC ครับคว้าตัวเดนเลครับกองหน้าที่เพิ่งหมดสัญญากับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับมาที่ทรูแบงค็อกครับประกาศปล่อยตัววันชัยจารุนงคารครับแบ็กซ้ายของทีมให้กับโปลิศเทโร FC ด้วยสัญญายืมตัวเป็นระยะเวลา 1 ฤดูกาลครับพิษณุโลก FC ครับยืมตัวพันวิวัฒน์อุ่นเมืองจากขอนแก่นยูไนเต็ด 1 ฤดูกาลครับกระบี่ FC ครับเปิดตัวนักเตะใหม่ 3 คนรวดเลยครับประกอบไปด้วยกฤษดาลิ่มศรีพุทธครับแบ็กซ้ายวัย 20 ปี และพุชเคนจันแดงครับกองหน้าวัย 22 ปี ที่ย้ายมาจากตรัง FC อีกคนเป็นพานุวัฒน์ขุนเพชรครับปีกขวาวัย 25 ปี ที่ย้ายมาจากสตูลยูไนเต็ดมาที่ข่าวสมาคมฟุตบอลครับโดยก่อนหน้านี้ครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ยื่นฟ้องบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนครับต่อศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางครับเป็นคดีแพ่งครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนปี 61 ครับในข้อหาหรือฐานความผิดสัญญาสิทธิประโยชน์ลิขสิทธิ์ติดตามเอาทรัพย์สินคืนโดยศาลพิพากษาเมื่อวันที่ 29 ตุลา 63 ครับให้สยามสปอร์ตจำเลยครับชำระเงิน 99 ล้านครับพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี แต่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับยังไม่เห็นพ้องด้วยครับได้การยื่นอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาเมื่อวันที่ 22 เมษายน 64 ครับโดยขอให้พิพากษาให้สยามสปอร์ตชำระเพิ่มอีก 911 ล้านครับหากศาลอุทธรณ์เห็นด้วยกับสมาคมครับทางสมาคมก็จะรับเงินจำนวน 1,010 ล้านบาทครับบวกดอกเบี้ยทั้งนี้คดีนี้ครับเป็นกรณีที่สมาคมฟุตบอลฟ้องเรียกค่าสิทธิประโยชน์ในช่วงที่สยามสปอร์ตเป็นผู้บริหารสิทธิประโยชน์ในระหว่างปี 2556 ถึง 2558 ซึ่งเป็นคนละกรณีกับสยามสปอร์ตฟ้องเรียกค่าเสียหายจากทางสมาคมที่บอกเลิกสัญญาในช่วงปี 59 และศาลไม่ได้สั่งรวมสำนวนครับต้องมารอดูข่าวนี้กันครับว่าจะจบลงยังไงมาที่ข่าว BG ปทุมยูไนเต็ดครับแชมป์ไทยลีกทีมล่าสุดครับได้คิวลงสนามในศึก AFC Champions League 2021 รอบ 16 ทีมสุดท้ายเรียบร้อยครับโดยสำหรับการแข่งขันในโซนตะวันออกของศึก AFC Champions League ครับจะถูกแบ่งออกเป็น 2 วันครับ 14 และ 15 กันยาครับทำให้ทำการแข่งขันวันละ 2 คู่ครับโดย BG ปทุมยูไนเต็ดครับมีคิวจะลงสนามพบกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ครับตัวแทนจากเกาหลีใต้ครับและแชมป์ของกลุ่ม H ครับซึ่งจะพบกันในวันที่ 15 กันยา 2021 นี้ครับแต่สถานที่ที่จะทำการแข่งขันจะถูกกำหนดขึ้นอีกทีครับก็มาลุ้นให้ BG ปทุมครับผ่านเข้ารอบ 8 ทีมให้ได้ครับมาปิดท้ายด้วยข่าวใหญ่ของการท่าเรือ FC ครับที่ล่าสุดมีข่าวลือว่ากำลังจะดึงโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกลับไปคุมทัพอีกรอบครับทางสิงห์เอกมัยไทยลีกครับจึงนำบทความของเว็บบอลไทย .com ครับมาเล่าให้กับแฟนๆสิงห์เอกมัยไทยลีกฟังครับว่าเหตุผลที่การท่าเรือเลือกโค้ชโอ่งดุสิตกลับมาคุมทีมครั้งนี้ครับโดยมาที่เหตุผลแรกก่อนเลยครับคือการันตีแชมป์ไทยลีกครับโดยปัจจุบันครับการท่าเรืออุดมไปด้วยนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ดีกรีทีมชาติไทยและนักเตะต่างชาติที่ฝีเท้าไม่ธรรมดาการมีนักเตะเหล่านี้อยู่ในทีมครับย่อมมีอีโก้สูงตามมาดังนั้นกุนซือที่จะสามารถ control แข้งดังเหล่านี้ได้ต้องมีบารมีที่สูงมากเมื่อมองไปทั่วประเทศไทยครับตอนนี้ครับโค้ชโอ่งเป็นคนที่มีคุณสมบัติตรงนี้ครับไม่ว่าสมัยจะเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จทั้งทีมชาติไทยสโมสรและทีมดาราเอเชียและที่สำคัญครับพึ่งพา BG ปทุมคว้าแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยทัพเดอะแรบบิทชุดที่คว้าแชมป์ที่ผ่านมาครับอุดมไปด้วยนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์แต่โค้ชโอ่งสามารถชนะใจและคุมนักเตะทุกคนให้อยู่หมัดจนสามารถพุ่งไปชนความสำเร็จมาแล้วดังนั้นการท่าเรือครับคงเห็นจุดเด่นตรงนี้ครับเลยเลือกโค้ชโอ่งกลับมาคุมทีมอีกครั้งเหตุผลที่2ครับด้วยการระบาดของโควิด -19 ครับทำให้การเลือกกุนซือต่างชาติเข้ามาคุมทีมเนี่ยเงื่อนไขมันมากมายทั้งการปรับตัวภาษาวัฒนธรรมและการกักตัวดังนั้นเวลาที่เหลืออยู่อีก1เดือนครับก่อนที่ไทยลีกจะเปิดในการหากุนซือต่างชาตินั้นเป็นเรื่องยากลำบากมากครับทำให้บอร์ดบริหารต้องหาตัวเลือกในประเทศเป็นอันดับแรกโดยแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าบางคนอาจจะมองว่าโค้ชโอ่งยังฝีมือไม่ถึงครับทำทีมน่าเบื่อไม่เร้าใจแต่อย่าลืมนะครับว่าในอดีตในการเล่นเกมสนุกดุดันสุดท้ายไร้แชมป์มันก็ไม่มีความหมายสำหรับมาดามแป้งลงทุนไปเยอะย่อมต้องการคว้าแชมป์ลีกมาครองให้ได้และการที่จะไปถึงจุดนั้นก็ต้องใช้คนที่มีประสบการณ์ในการคว้าแชมป์มาแล้วนั่นเองซึ่งโค้ชโอ่งครับตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับที่สำคัญครับสามารถทำงานได้เลยไม่ต้องปรับตัวเพราะรู้เรื่องฟุตบอลไทยทะลุปุโป่งอยู่แล้วและนอกจากนี้ครับอย่างที่รู้ครับว่าโค้ชโอ่งเคยคุมสิงห์เจ้าท่ามาแล้วในฤดูกาล 2013-2014 น่าจะคุ้นเคยกับบรรยากาศเดิมๆที่แพทสเตเดียมเป็นอย่างดีมาที่เหตุผลที่3ครับความสัมพันธ์ระหว่าง BG ปทุมกับการท่าเรือ FC ครับถือว่าแน่นแฟ้นกันเลยทีเดียวเพราะช่วงหลัง2สโมสรนี้จะซื้อขายนักเตะกันบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นธนบูลเกษารัตน์สุมัญญาปุริสายเจนรบสำเภาดีหรือจะเป็นฉัตรมงคลทองคีรีในรายล่าสุดและที่สำคัญครับคุณประวินพิรมภักดีครับประธานสโมสร BG ปทุมและมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับยังนับถือกันเป็นพี่น้องอีกด้วยครับเมื่อพี่อยากได้มีหรือน้องจะขัดใจเมื่อผู้ใหญ่ทั้งสองคุยกันลงตัวทุกอย่างจึงดำเนินการไปอย่างรวดเร็วครับซึ่งเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นการยืมตัวครับเพราะโค้ชโอ่งเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับ BG ออกไปและมีเงื่อนไขจะส่งไปเรียนจนจบ Pro License อีกด้วยคาดว่าโค้ชโอ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในการคุมทีมลงฝึกซ้อมอย่างเร็วที่สุดในช่วงสัปดาห์หน้าครับส่วนสโมสรราชประชาครับเตรียมแต่งตั้งอดีตโค้ชลูกหม้อ BG ปทุมเข้าไปทำหน้าที่แทนครับการ comeback สู่รังเก่าของโค้ชโอ่งถือว่าน่าสนใจไม่น้อยฮะเพราะภารกิจนี้มีความคาดหวังและความกดดันสูงมากส่วนงานนี้กุนซือมาดขรึมจะสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนหรือเอาชื่อมาทิ้งที่นี่เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างยิ่งครับแต่เชื่อว่าการเจรจาระหว่างการท่าเรือกับ BG ปทุมในฤดูกาลหน้าคงร้อนระอุเป็นทวีคูณแน่นอนครับก็ขอบคุณบทความดีๆจากบอลไทย .com ด้วยครับ และนี่คือทั้งหมดของการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยครับ แฟนๆสิงห์เอกมัยไทยลีกอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลไทยคอมเมนต์มาได้เลยฮะ เราสัญญาว่าจะไปหามาเล่าให้ฟังครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ฝากแฟนเพจสิงห์เอกมัยไทยลีกด้วยครับ กดไลค์ตั้งเราเป็น See First ครับ YouTube สิงห์เอกมัยไทยลีก Subscribe สั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาและให้กำลังใจเรามาตลอดครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านได้รู้ข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยก่อนใครครับ